วันนี้มีเมนูเด็ดๆนะครับ ไข่ ผัดปลากระป๋องครับ ปลากระป๋องสองกระป๋อง ไข่ไก่สามใบ หอมสับ แล้วก็ กระเทียม กระเทียมสับ หอมฝาน อ่าออกกำลังกายก่อนครับ จะมีต้นหอมหั่นด้วยครับ แต่เมนูวันนี้ของขาดครับ นี่ ตั้งกระทะอุ่นๆ ผัดกระเทียมหอมๆเหลืองๆแล้วก็ใส่ปลากระป๋องลงไปครับ ใส่ลงไปแล้วก็คนๆอย่าให้ติดกระทะนะ สักครู่หนึ่งก็เอาไข่ลงทีนี้
ติดอยู่นะ
ไข่ลงแล้ว ผัดผัดไข่ ครับ ปลากระป๋องนะครับ ขยี้ไข่หน่อยให้เข้ากันนะ ผัดไปเรื่อยๆ ให้ น้ำมันแห้ง ปรุงรสด้วยซอสฝาเขียวดันหมดไปอีกแล้ว สักสี่ห้าหยดนะครับแล้วก็ น้ำมัน อ่าน้ำปรุงรส ฝาเขียวนะครับ สักนิดหนึ่ง น้ำปลาสักหน่อยหนึ่ง อ่า ผัดให้เข้ากันนะครับผัดคลุกๆให้แห้ง ตอนจบนี่เราต้องมีมะนาวครึ่งซีกด้วยนะครับ เอาไว้บีบโรยหน้าแล้วก็หอมหั่นนี่ เอาไว้โรยหน้าครับ เวลาทานจะได้หอมๆด้วย ผัดพอแห้งปุ๊บเราก็ใส่ มี ตะไคร้หั่นด้วยนะครับใช้สักสองต้น ตะไคร้หั่นแล้วก็เทเครื่องลงไปครับผัดให้เข้ากันนะ ตะไคร้หั่นสักสองต้น ก็ได้หอมกลิ่นตะไคร้นะครับ นี่คือปลากระป๋องผัดไข่ หรือไข่ ผัดปลากระป๋อง เมนูเด็ดวันนี้นะครับ ตามสไตล์คนหัดทำ รสชาติใช้ได้ครับ ลองทำดูนะครับเป็นอาหารเมนู ถ้าเบื่อกับข้าวที่สั่ง ชาวบ้านก็มากินแล้วนะครับก็ลองทำดู ง่ายๆครับปลากระป๋องก็หาไม่ยาก ไข่ก็มีอยู่แล้ว ติดครัวอยู่แล้วนะครับ ต้นหอมที่ดีเราปลูกไว้ก็ได้ครับ
บีบมะนาวนะ
นี่ครับหน้าตาน่าทานบีบมะนาวลงไป เนี่ยขาดต้นหอมหั่นนะครับ ถ้าโรยลงไปแล้วหน้าตาจะสวยสดงดงามกว่านี้ ครับเมนูนี้อร่อยอร่อยครับ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่ชมนะครับ